สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน โอ้โหดำทำไมดิ้นขนาดนี้ มีคนเห็นดำสกลนคร นัดพบกับผู้ใหญ่มอน วิงวอนให้ท่านช่วยดำ โอ้มึงอยู่ไม่ติดเลยจริงๆนะโอ้โหดิ้นรนผ้ามันผ้าเลยไหนสิครับ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ดำนะครับนัดเจอกับบักโลนที่สกลระบือนะครับทานข้าวกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งมีคนเห็นเธอที่สกลนคร ไม่ใช่เยอรมันครับ มีคนเห็นเธอที่เยอรมันไม่ใช่ครับ นะครับ มีคนเห็นดำที่เยอรมัน FC ครับตอนนี้ครับมีการดิ้นกันพล่านครับอยู่ไม่ติด FC ครับนะเพื่อที่จะ เอาตัวเองรอดนะครับในคดีที่นะครับนะตัวเองทำกระผิดนะครับในแปลงที่2วันนี้นะครับมีการพบทนายแล้วก็ได้มีการพบนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะ FC ครับนะมีการพูดคุยกันหารือกัน ตอนนี้พี่ครับน้องดำนะครับอยู่ไม่ติดแล้วนะครับทุกท่านครับ มี FC นะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ FC ที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับส่งข่าวมาว่าเจอนะครับนะเจอน้องดำผมบอกให้ถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปมาหน่อย เขาบอกว่าไม่ทันนะคะไม่ทันแล้วค่ะ นะคะเห็นน้องดำนะคะนะอยู่ที่สกลนครนะคะ หนูถ่ายรูปไม่ทันค่ะ อยู่กับใครไม่รู้นะคะโอ้โหดำเอ้ย มึงนัดเจอใครที่สกลนครดำ มึงดิ้นขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ดิ้นขนาดนี้เลยเหรอดิ้นทำไมดิ้นเพื่อ คือช่วงนี้ อาการค่อนข้างที่จะหนักครับพี่ครับอาการค่อนข้างที่จะหนักในเรื่องแปลงที่2นะครับนะและที่สำคัญนะครับนะยิ่งใกล้วันที่16เข้ามาแล้วนะครับนะใกล้วันที่16เข้ามาแล้ว ก็จะมีอาการร้อนๆรุ่มๆนะครับนะอาการร้อนๆรุ่มๆนะครับนะพี่ครับนะเพราะว่า มันใกล้แล้วนะครับมันใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้เข้ามาแล้วทุกท่านนะครับนะมันใกล้เข้ามาทุกทีทุกที นะครับมันใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีนะ FC ครับนะเพราะฉะนั้น FC ครับ มีคนเห็นดำนัดเจอกับใคร อยู่ไม่ติดแล้ว FC ครับ1ต้องหาเงินประกันตัวนะครับในที่แปลงแรกนะ FC ครับนะ ไม่ใช่หาเงินประกันตัวเองหาเงินเสียค่าปรับนะครับ1หาเงินเสียค่าปรับไม่รู้ว่าค่าปรับกี่แสน2นะครับต้องหาเงินนะครับเสียค่าเสียหายให้กับป่าไม้ถ้ามีคำสั่งจากศาลไขฟงว่า ยืนนะครับตามคำร้องที่นะครับนะป่าไม้ยื่นมา78,000ก็ต้องจ่าย78,000ลองคิดดูครับ78,000กับบวกอีกค่าประกันตัวเป็นแสนต้องเสียเงินเท่าไหร่ในวันนั้นตอนนี้ก็อยู่ไม่ติดแล้วสิครับไม่รู้ว่าเอารถเข้าไปรีไฟแนนซ์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ ว่าเอารถเข้าไปรีหรือเปล่า <laughs> นะนี่แหละครับเป็นกรรมนะครับนะ <coughs> เป็นกรรมเข้าใจปะมันเป็นกรรมของเธอ ไม่ต้องเครียด กรรมที่เธอทำอะไรไว้มันจะย้อนกลับไปหาเธอทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อตเลยเข้าใจปะ เพราะว่าเครียดครับได้ข่าวนะเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะสิ่งนั้นนะเพื่อจะให้ช่วยเหลือแปลงที่2ด้วยแล้วก็มีปรึกษาหารือกันนะครับนะ ว่าเนี่ยจะต้องทำยังไงหนูจะต้องช่วยหนูยังไง นะ เรื่องมันยังไปไม่ถึงไหนแปลงสองมึงไปร้องขอความเป็นธรรมมึงบ้าหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่า มึงไหวป่ะอีดำ วันนี้วันที่อะไรครับวันนี้วันที่10แล้วนะครับ เหลือเวลา6วันนะหาเงินน่ะขายของแล้วก็ขายไม่ค่อยจะนั่นใช่ปะล่ะก็เข้าใจแหละคนเรานะครับสี่ คือหัวเดียวก็เทียมรีบนะครับไม่มีที่ปรึกษานะครับเพื่อนฝูงก็ทิ้งหมดนะครับต้องอยู่คนเดียว จะไม่มีใครคบนะครับนะใครจะไปคบได้สิครับคนประเภทนี้ผมถามหน่อยไหม ใครจะไปคบผมก็ไม่คบคนอ่ะจริงป่ะแม่ใครจะไปคบครับ นะครับ เพราะทำตัวเองครับทำตัวเองครับตอนนี้ก็ดิ้นนะครับได้ข่าวว่าดิ้นเครียดหนักเลยจะทำยังไงเนาะจะทำยังไงดีเนาะ16ต้องหาเงินเสียค่าเสียหาย <laughs> นะ ผมมีข่าวดีนะ ผมมีข่าวดีแต่ผมขออุบไว้ก่อนทุกท่านครับผมมีข่าวดีครับแต่ผมขอ อุบไว้ก่อนทุกท่าน นะครับ ผมมีข่าวดีแต่ผมขออุบไว้ก่อนนะไอ้สี่คนเพราะว่า เราต้องอุบไว้นะครับนะ เราไม่อยากให้มันรู้ตัว เพราะเราทำอะไรเราเคลื่อนไหวอะไรนะครับผมมีข่าวดีนะครับนะ ก็ผมบอก FC แล้วว่าวันที่16เนี้ย ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ดำ นะครับ นะครับ ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ดำ เข้าใจป่ะวันที่16เนี้ยผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ แค่นั้นเองทุกท่านไม่มีอะไรเยอะครับ นะครับทุกท่านไม่ต้องกลัวครับนะ ก็บอกเลยว่า16เนี่ย17เนี่ยผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ เข้าใจปะไม่ต้องกลัวครับทุกคนใครทำอะไรไว้ ก็เตรียมรับกรรมนะครับเตรียมรับกรรม ให้ทุกแก่ท่านนะครับทุกนั้นมันก็ถึงตัวทุกคนนะครับจริงปะ16นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางวันที่15นะสี่ครับ15เดินทางนะครับนะ15เดินทาง นะครับ มีคนเห็นดำ ได้สิครับเอางี้ดีกว่าว่าเอาเป็นว่าผมมีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วกัน FC ครับนะ16เนี่ย ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วเนาะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับนะ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเดี๋ยวอะไรไปเดี๋ยวมันก็นั่นเองนะครับนะใครทำกรรมดีได้ดีใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว ไม่ต้องดิ้นอะไรกันเยอะนะครับไม่ต้องดิ้นอะไรเยอะดิ้นมากก็ปวดหัวนะครับดิ้นมันเจ็บดิ้นมันระบม16นี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับที่ผมบอกแค่นี้แหละ16 17ผมมีเซอร์ไพรส์ นะครับ16 17ผมมีเซอร์ไพรส์ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเจ็บคอ นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายเจ็บคอ นะครับนะเดี๋ยวรอดูครับรอดู16 17นี้มีเซอร์ไพรส์ แน่นอนไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัวนะทุกคน เราทำอะไร <coughs> นะ เราทำอะไรไว้เราต้องชดใช้กรรมเตรียมเงินไว้หรือยัง ใกล้แล้วนะเหลือเวลาอีก6วันนะเหลือเวลาอีก5วันนะ 5-6 วันนะ เตรียมเงินไปด้วยนะครับเราก็ต้องถูกคุมตัวลงไปใต้ถุนศาล เพราะเสียค่าปรับแล้วนะครับทนายต้องเอาใบค่าปรับเนี่ยนะครับ ไปยื่นที่หน้าห้องขังหรือเปล่า นะยื่นที่หน้าห้องขังหรือเปล่านะครับแล้วก็นะ นะครับแล้วก็ต้องเอาตัวออกมานะครับนะแล้วก็รอฟังคำตัดสินว่า ศาลไคฟงจะมีโทษให้เธอเท่าไหร่ รอติดตามชมกันได้ทุกท่านนะครับโอ้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะแต่ผมขออุบไว้ก่อน มีคนเห็นดำที่สกลนคร ไปพบกับผู้ใหญ่มอนขอวอนให้ช่วยคุณดำ ช่วยเสร็จคราวนี้น้องดำจะให้อะไร นะให้ไปให้ไป น้องดำคนงามของพี่โอเคครับสวัสดีครับ